อืมพ่อมันได้น้ำจิ้มมาใหม่นะสูตรดั้งเดิมนะ
ลองเลย
สูตรดั้งเดิม
ลองยัง
มันมีอะไรดั้งเดิมมะขามแท้กับอะไรเผ็ดมากเผ็ดน้อยเลย เผ็ดคูณสอง
อืม
ดั้งเดิมมะขามแท้แต่มะขามแท้เรา
มะขามแท้ก็อร่อยนะ
อันนี้สูตร
เผ็ดคูณสองน้องชอบกิน
เผ็ดคูณสอง
อืม
เผ็ดคูณสอง
ผมสอง
อันนี้ค่ะอันนี้ที่พี่ถือเมื่อกี้อะไรนะ
เผ็ดคูณสองไง
ลองนะ
นะให้ผมสอง
ลองมั่งลองมั่ง
เป็นไงหวาน พี่ว่าอร่อยนะเว้ยเพราะว่าเขาชิมเขาส่งมาให้ชิมรอบแรกแล้วอะหนูว่าแบบลองชิมไปเนี่ยเขาส่งมาอีกโคตรแบบ
อร่อยอร่อย
อืม
อันนี้เผ็ดน้อยก่อนเผ็ดน้อยธรรมดา
มันพอดีเลยนะกินกับอันเนี้ย
ตะโกะถูกใจเลยดิ
ก็เอาแน่นอน
อันนี้สูตรดั้งเดิมเนี่ย
ไม่ได้ติดหมูทะละติดน้ำจิ้ม
ได้เลย
เออ สูตรเดิมเห็นไหมไอ้นี่เนาะมะขามมั้ง ระบบใหม่นี่มันนั้นว่าอร่อย
มันมีสูตรดั้งเดิมกับสูตรเผ็ดมากคูณสองอะ
กว่าแล้ว
รสชาติเผ็ดคูณสองอันเนี้ย
เออแล้วแต่แต่ใครชอบอ่ะเอออร่อยจริงว่าอร่อยจริง
สีแดงอะ
เฮ้ยเผ็ดคูณสองนี่ work เลยอะ อร่อยเลย
เอาไปคูณสองก่อน
อร่อยจริงนะ
มันพอดีเลยอะเนาะ
หมูไม่ค่อยขึ้นเลยรู้ละไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ติดหมูกระทะแล้วเพราะติดน้ำจิ้มเนี่ย
เอาหมูใช่ไหม
อืม เผ็ดเลยอะ
เออ
เผ็ดแบบเข้มข้นเลยอะ
ได้ปะ
เผ็ดเข้มข้นเลยอะคูณสองอะ
ดีอะ มันพอดีกันนะพี่
อืม
แต่ถ้าแบบธรรมดาก็ไอ้สูตรดั้งเดิมอะคืออร่อย
พอดีเลยอะ
แล้วแต่คนชอบอ่ะเพราะลิ้นเราไม่เหมือนกันอ่ะ
แล้วพ่อว่าเนี่ยอร่อยกัน
แล้วแต่คนชอบอ่ะไอ้
หนูว่าคูณสองอร่อย
เออหนูว่าคูณสอง
ผมสอง ผมผมชอบสูตรไอ้ไอ้ดั้งเดิมอ่ะ
เพราะเรากินเผ็ดไง
ใช่เพราะเรากินเผ็ด
แต่ แต่ผมชอบสูตรดั้งเดิมมันเผ็ดพอดี อันนี้มันมันก็เผ็ดพอดีนะแต่ เอาเผ็ดๆหน่อยนึง มันแล้วแต่คนชอบเลย นี่ครับผมปลานิโม่
ผมตั้งแต่มา มาหาที่กินเลยนะ
ที่บ้านน้องหมด
เข่าคอครับ เข่าคอ
ดูพี่ จุ่มไปเลยจ้ะ
อือหือจุ่มเลยจ้ะ
วิวดีอาหารอร่อย
หน้าสดไปเลยจ้า
มันจะไม่เผ็ดอย่างเดียวเว้ย มันจะมีเปรี้ยวมะขามอ่ะ
เออแล้วมันจะมีแบบพวกกระเทียมพวก texture กระเทียมพวกพริกอะไรเงี้ย
เออเออ
ในทองก้อน
โห
น้ำจิ้มนาทองก้อนอ๋อ
ใช้มะขามแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วเดิมอ่ะเดิมมาชอบเดิมมาอร่อยดีกว่า
ดั้งเดิมก็เหมือนกันพ่อ
แต่หนูชอบแบบเผ็ดคูณสองอ่ะมันแบบ มันหนูกินเผ็ดไง
กินดาวกินดาวแล้วกินดาวโมทะ
บังอาบรอด
ตะโกะคือยังไม่ได้หยุดเลยนะทุกคน อืม
ครับผมพามาชิมน้ำจิ้มในสองก้อนอร่อยจริง
เป็นไงพ่อ
อร่อยจริง
อร่อยถ้าเขาต้องไปซื้อที่ไหนอะถ้าใครอยากได้นะคะตามไลน์แอดนี้ไปเลย หรือ Facebook ไดทองก้อนหมูกระทะนี่